ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับก็กลับมากับ VG card shop กันอีกแล้ว ตอนนี้อยู่กับพี่ A จาก A Capital นั่นเองนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูเจ้ากล่องนี้เลยนะ ซึ่งเจ้ากล่องนี้ก็เข้ามาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับอ่ะแล้วตอนแรกเนี่ยเราอ่านขีดหนึ่งกันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูขีด2กันแบบละเอียดวิเคราะห์จุใจกันไปเลยนะครับ ว่ามันจะมีอะไรสนใจแกะสดๆนะครับ ขีด2เนี่ยทุกคนมันจะเป็นกล่องที่เป็น Legend ล้วนๆเลยนะ สาวก Legend ต้องถูกใจกล่องนี้นะครับ เพราะว่าเจ้ากล่องนี้เนี่ย มีแต่ Legend ล้วนๆเลยนะ ไม่ว่าจะ return ในส่วนของทัพสวรรค์นะฮะ ทัพสวรรค์มีเลเจนด์ดากอนนะสอง buddy นั่นแหละนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเมสยานะครับ เมสยาอาร์ม แล้วก็มีเผ่าวิทยาสหานิดหน่อยนะ หลังกล่องเราค่อยมาดูกันนะครับ โอเค มาดูเลยทีละใบไปแบบรวดเร็วนะฮะ รวดเร็วทันใจ ก็มากับทัพสวรรค์นะคนนี้นะครับมานะโดยหน้ากล่องนะ สวยงามมากฟอยล์ฟรุ้งฟริ้งกันเลยทีเดียวเอาเรามาดูเทคกันสักนิดนึง ตัวนี้ชื่อว่า อัครเทวดานะ ผู้เที่ยงธรรมกาเวลนะครับ หน้า8หลัง8 2 cri นะครับไซส์3เนาะจ่าย2 gauge ไล่ soul หนึ่งนะครับ มีเคาน์เตอร์จุตินะก็โดดลงมาเหมือนเดิม แล้วก็มี skill เมื่อเริ่ม final นะ ก็ยิง 5 หน่วยนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ดิ แต่มันบอกว่าถ้าเราได้รับความเสียหาย 5 หน่วยหรือมากกว่านะ ก็ได้ life เพิ่ม 5 แล้วก็ยิงคู่แข่ง 5 ด้วยนะ และนำไม้ตายนะครับทัพสวรรค์ไม่เกิน1ใบจากกองขึ้นมือได้ด้วย อ้าว นั่นแหละนะครับ ถือว่าเป็นใบที่ดีนะฮะใบนี้นะครับ น่าสนใจอีกหนึ่งใบเลยทีเดียว นะครับ กับใบนี้นะ เจ้าตัว ทัพสวรรค์เนี่ยก็ ยังเล่นได้นะทุกคนนะ ขึ้นอยู่กับว่าเรา จะปิดยังไงนะตอนนี้นะ มันเด็กมันเก่งเหมือนกันหมดละ มาครับกุนซือใหญ่แห่งค่ำคืนก่อนเผด็จศึกนะครับนะการูด้านะตัวนี้เป็นเลเจนด์ดากอนนะไซส์3หน้า7หลัง7 2 cri นะครับ จ่าย2 gauge ได้ soul หนึ่งนะ ไซส์ของการนี้ลง1ตามจำนวน Dragon ในช่อง buddy ถ้ากับเรามี3 buddy มันจะกลายเป็นไซส์0นั่นเองนะครับ เป็น auto check เลยนะ เมื่อ Dragon บนสนามเราโจมตีตีเดี่ยว มันบอกเมื่อ Dragon บนสนามเราตีเดี่ยวโดยไม่ใช่ลิงก์นะ ก็ มันทำการโจมตีใส่คู่แข่งและ monster ทุกใบด้วย นะครับ ตีเดี่ยวก็ยิงหมดนะ ตีพร้อมกันหมดนะครับ monster ทุกใบด้วยมี double soulguard และ counter attack นะ ถือว่าดีใช้ได้นะครับ ช่วงหลังนี้ Legend Dragon ค่อนข้างฟาร์มเก่งนะครับทุกคนนะ มาใบถัดไปเลยเป็น Project ชันเชลนะครับซิกูดนะไซส์2ซิกูดนะหน้า8หลัง3 2 cri ตีแรงแต่ว่ากันเบานะสบถือว่าอันนี้ปกติ จ่าย gauge หนึ่งนะครับ มันบอกการนี้บนสนามไม่สามารถถูกทำลายด้วยความสามารถได้นะ แล้วก็เมื่อการนี้เข้าสู่สนามนำ item แกรมหรือซิกเบดนะในชื่อการ์ดไม่เกิน1ใบนะครับจากกองขึ้นมือนะ ไม่เกิน1ใบขึ้นมืออ่ะ critical ของการ์ดใบนี้ไม่อะไรวะ critical ของเมสไซยาอาร์มที่มีการ์ดนี้ใน soul จะไม่สามารถถูกลดลงด้วยความสามารถด้วยนะ ก็คือถ้ามันอยู่ใน soul ของ เมสไซยาอาร์มนะ ก็มันจะไม่ ลดนะ มันจะขี้จะไม่โดนลดนั่นเอง ก็คือจะตีเต็มแหนบนะครับ โอเคมาดูใบถัดไปกันสักนิดนึง ฟิง ใบนี้เป็นคาบสวรรค์อีกแล้วนะครับ มีเคาน์เตอร์จุติเนาะ แล้วก็เมื่อการที่เข้าสู่สนามด้วยจุติก็ทำลายการ์ดคู่แข่ง1ใบเป็นเคาน์เตอร์ได้นะ โดยพิเศษลงมายิงได้นะครับ หน้า5หลัง5ถือว่าสมดุลใช้2นะครับ ไม่เสียหายครับผม นอกจากยิงได้แล้วยังล่อเป้าได้อีก ถือว่าดีมากๆนะครับ ใบถัดไปอ่ะ นี่ไงสายใหม่ เมสยาอาร์มนะครับ Projection Shell นะครับ ซิกฟลิตนะครับ จ่ายเกรดหนึ่งนะ power 8 หลัง 3 2 ครินะ เป็นมอนเตอร์ไซส์2นะ นะ การนี้บนสนามจะไม่สามารถถูกทำลายด้วยความสามารถการคู่แข่งนะ เมื่อการนี้เข้าสู่สนามนำไอเทม บรอมุดหรือซิกเซเบอร์นะครับ ในชื่อการ์ดไม่เกิน1ใบกับขึ้นมือ ก็ หาไอเทมกันรัวๆเลยนะ แล้วก็บอก critical ของเมสไซอาร์มที่มีการนี้ใน soul จะไม่ถูกลดด้วยนะ เทคคล้ายกัน มี double ด้วย แต่ตัวนี้รู้สึกจะมีหลังกล่องนะ เป็น art ตัวหลังกล่องนะครับตัวนี้ อ่ะ ใบถัดไปเลยก็ยังคงเป็นเมไซยาอาร์มอยู่นะครับ Projection Shell นะครับอัชราเอทาโอนานะ หน้า5หลัง5 2 คลิกไซส์1นะครับนะ ก็เอา drop เข้า soul ก่อนแล้วจ่ายเกรดหนึ่งนะ ไม่มี drop อดนะ แล้วมันบอกว่าการ์ดที่มี dragon หรือมังกรในคุณลักษณะทุกใบได้รับหน้าหลังลบ 5,000 นะครับ โอเคมาเล่น เมสไซยาอาร์มเนี่ยครับทุกคน ตัวการเล่นมันค่อนข้างเอาไว้สู้กับมังกรนะ deck ที่มีมังกรหรือ dragon นะครับ <coughs> ก็ ในระหว่าง Attack Phase และ Final Phase ของทั้งสองฝ่ายยกเลิกความสามารถของ dragon หรือมังกรในคุณลักษณะทุกใบนะ เป็น double attack soulguard นะครับ นี่ ก็โดนหมดนะ <coughs> เจอมังกรมิติเจอ deck นี้ก็เละเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเร็วไม่สู้เขานะ เร็วสู้เขาไม่ได้ก็เรียบร้อยนะ โอเค Projection Shell นะครับ แคมมัสนะครับ ใช้1หน้า3หลัง3 2 คริมีแอคด้วยนะ เขี้ยวของมังกร เราสามารถทิ้งเมไซอาร์มในมือเรา1ใบและจ่ายเกรด1ถ้าทำดู5นะครับ <coughs> นำเมไซอาร์ม ที่ชื่อแตกต่างกัน2ใบนะครับ ขึ้นมือนะ ที่เหลือไปเรียงใต้กองนะ สามารถ หลังจากนั้นเราก็สามารถสวมใส่ไอเทมบนมือได้โดยจ่ายพิบนะ ก็ <coughs> เป็นแอคยังไงก็ใช้ใน main อยู่แล้วนะครับ เว้นแต่เรามีคอพิเศษมานะ <coughs> มาครับเมไซยาอาร์มอีกแล้วนะครับ เกออกนะครับ หน้า2หน้า2หลัง2 1 ครินะครับมี skill คำอธิษฐานของผู้พิทักษ์ด้วย เมื่อการนี้ถูกทิ้งจากบนมือของเรานะ ได้2 gauge แล้วก็ได้ life เพิ่ม2หน่วยด้วย หากเราสวมใส่ไซอาร์มอยู่ก็ได้จั่ว2ใบ โอ้โห โคตรเก่ง นะฮะ ใช้ความสามารถได้1ครั้งใน1 turn ด้วยนะ เมื่อจบการต่อสู้การนี้สามารถนำการนี้กลับขึ้นมือได้ ไม่ได้ใช้ว่ะ โคตรเก่งเลย ได้อย่างละ2อ่ะ ตึงจ้า เอาละครับ มาแล้วครับกับ3 buddy ของเรานะครับโวเทครานะครับ เทพอัศนีแห่งตำนานนะครับ หน้า5หลัง5 3 critical มี triple buddy นะ ก็คือมี buddy 3ใบนะครับ จ่าย2 gauge นะ เป็นคอร์สนะครับ แล้วก็มี skill บอกว่า เมื่อการ์ดนี้ลงสนามด้วยการ buddy call เราสามารถ buddy call เทพน้ำแข็งฟิซ่าฮอรัสได้ก็คือลงไอ้นี่ แล้วน้ำแข็งก็จะลงต่อ แล้วน้ำแข็งถ้ามันลงมันจะสามารถลงไฟต่อก็คือเด้งเด้งเด้งลงฟรีๆ ลงตัวนี้ตัวเดียวก็ได้หมดนะครับ แล้วก็หากการ์ดนี้ช่องกลางนะ แล้วก็ทุกใบที่มีไซส์1หรือต่ำกว่าทุกใบไม่ถูกทำลายด้วยนะ และมี power และหน้าหลังเพิ่มอีก10,000ว้าโคตรเก่ง <coughs> โคตรเก่งเลย ต่อกันเลยครับกับขบวนทัพสวรรค์อีกแล้วนะครับ ทหารชาวสวรรค์เอซ่านะจ่าย gauge หนึ่งมีจุติก็เหมือนเดิมนะ เมื่อการนี้เข้าสู่สนามด้วยการจุตินะ ถ้าบนสนามมีใบอื่นอยู่ก็ยิงคู่แข่ง2 ง่ายๆ โอเค ต่อเลย นะครับกับ Legend Dragon นะ มีเคาน์เตอร์บอกว่าในระหว่าง Attack Phase ของเรานะ เลือก monster Legend Dragon ที่ไม่ใช่ตัวเองนะ จากช่อง drop 1ใบ สามารถนำการนี้ลงช่อง drop ถ้านำก็เอาการนั้นขึ้นนะ ก็เป็นตัวสับของนะครับ เอามาเล่นได้ นะ เป็นเคาน์เตอร์ด้วย ไม่ใช่เคาน์เตอร์จากมือนะ จากสนามก็หนีได้นะ ถัดไป เป็น เมสยาอาร์มนะครับ แบร์วูฟนะครับ หน้า6หลัง1 1 cri นะครับ จ่าย gauge 1ได้ soul 1นะ มีคำว่าพิฆาตมังกรด้วยเมื่อการนี้โจมตีใส่มังกรหรือ dragon ในคุณลักษณะทำลายการ์ดนั้น หากทำลายเสร็จได้จั่ว1และยิงคู่แข่ง2หน่วยด้วย ว้าว <coughs> ถัดมาเลยนะครับ นักสู้แบกขวานยักษ์โฮปนะ มีเคาน์เตอร์นะครับ เลือก monster dragon 1ใบบนสนามเราสามารถทิ้งการ์ดนี้ในมือ ถ้าจ่ายก็ stand ได้นะ งัดได้ มาอีกใบแล้วมี2ร่างเลย นะครับ ที่อัศนีโวเทครายอีกแล้วนะครับ ชื่อเดิมเลย คอเหมือนเดิมด้วยนะฮะ คอเหมือนเดิมเลย แต่ไม่มีเทคแตกต่างกันก็คือ หากการ์ดนี้ช่องกลางนะ ก็คอใช่นะปกติ มันบอกว่า บนสนามเราไม่สามารถถูกทำลายนะ dragon และ ราชาทุกใบได้รับ power บวก10,000 critical บวก1และ penetrate ด้วย แล้วก็การ์ดทุกใบคู่แข่งไม่สามารถ stand ด้วยความสามารถ ใบนี้จะเป็นใบเล่นหลักนะครับ บอกก่อน ในการเล่น3 buddy นะ <coughs> ไม่ต้องไปใช้ ตัวนี้ก็ใช้ได้ใส่ได้กันเหนียว แต่ว่านี้จะเก่งกว่า นะครับ อ่ะ ขบวน เอ้ย ไม่ใช่ เลเจนด์ดากอนอีกแล้วนะ พ่อค้าไฟยูฟนะครับ เมื่อการที่เข้าสนามก็ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบ ถ้าทิ้งก็ได้1 gauge นำเวทที่มีคำว่าโล่1ใบ หรือ monster size 1ที่เป็นทั้ง dragon และ legend ในใบเดียวกันก็ไม่เกิน1ใบขึ้นมือสับกองนะ ก็เลือกเอานะครับ ก็เนี่ยพวกนี้มันเป็น dragon แล้วก็ legend ด้วยนะ ก็มีแค่3 buddy นี่แหละที่เป็นแบบนั้นนะ ถัดมาครับเลเจนด์ดากอนอีกแล้ว การฟาร์มหรือเปล่า เมื่อการนี้บนสนาม เมื่อการ์ดนี้บนสนามหรือบนมือถูกนำลง drop นะ หากเรามีเลเจนด์ดากอนอยู่บนสนามก็ทำลายเวทหรือไอเทมคู่แข่ง1ใบด้วยนะ เมื่อการนี้โจมตี ถ้ามีอยู่บนสนาม2ใบก็ได้จั่ว1แล้วก็ยิงคู่แข่ง1นะครับ ใช้ง่าย เป็นไซส์0ด้วย ถัดมาเลยนะครับชุกฟิลอาฮารามัสนะครับวันนี้บอกมีเลเจนด์ดากอนอยู่ใช้ได้นะ เปิด3นำ1ใบขึ้นมือที่เหลือเข้า gauge ครับผม แล้วถ้ามีดากอนอยู่2ใบ หรือมากกว่าก็ได้เพิ่ม2 life ด้วยนะ
นี่อะไรอ่ะ
คอนเฟกไก่
เฮ้ย
คอนเฟกปู
เฮ้ย
คอนเฟกปลา
เฮ้ย
ถูกแล้ว
ฮะ อะไรนะ
คอนเฟกปลาขนมสุด genius ไม่เค็มไม่ชูรส กรอบอร่อยเข้มข้นถึงใจ สั่งซื้อได้แล้วที่ vgcardshop.com
ถัดมาเลยครับผม เป็นประตูแห่งโชคชะตาที่ถูกเปิดนะ ทิ้งเมไซยาอาร์มบนมือ1ใบก็ได้2 gauge ได้2จั่ว หากไอเทมเมไซยาอาร์มอยู่ก็จั่วเพิ่ม1นะ เป็น3เลย การ์ดฟาร์มมันเยอะนะ ต่อเลยนะครับ การเตรียมใจที่จะปกป้องนะ เคาน์เตอร์นะครับ เลือกใช้อย่างหนึ่งนะก็คือ stand ไอเทมเมไซยาอาร์มบนสนาม1ใบนะ ครั้งต่อไป <coughs> ขอโทษด้วยนะครับทุกคน ที่ทางที่เราความเสียหายนั้นลดลงเป็น0นะ แล้วก็เลือกเมไซยาอาร์มบนสนาม1ใบนะ คู่แข่งเป็นคุณลักษณะมังกรแล้วก็โจมตีโดยไม่ใช่เล่นแท็กก็ยกเลิก แล้วก็ยกเลิกอะไรไม่สามารถถูกยกเลิกได้ด้วยความสามารถนะก็เลือกเอาใช้นะ เทคเยอะมากนะครับ ดูตามสถานการณ์ ถัดไปเลยนะครับ ชัยชนะที่อยู่ในกำมือนะ ว้าว โคตรเท่เลย อลิกนะครับ นะรายได้ถ้าเรามีเลเจนด์บัดดี้2ใบหรือมากกว่าสนามแล้วเราสวมใส่เทพราชาอยู่ก็ได้2 gauge 2 life 2จั่วง่ายๆ เดี๋ยวนี้มาแบบนี้หมดแล้วทุกคน1 gauge 1จั่วนี้ ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ต้อง2ละ พังแล้วก็เอาให้สุดนะครับ Wild Request นะครับ ตัวนี้เป็นขบวนทัพสวรรค์ รายได้มีทัพสวรรค์อยู่นะครับ เราได้รับพลังชีวิตหน่วยหนึ่งก็ได้2 gauge หลังจากนั้นดู gauge ทุกใบ เอาไม่เกิน1ใบขึ้นมือแค่นั้นแหละ ก็ไปฟาร์มรอดเลยครับ <laughs> นี่รีมานะครับ ออซิร่ากาดนะครับ ก็นำ monster บนสนาม1ใบลง drop แล้วก็ได้ gauge จั่วก็เป็นคิรินั่นแหละ คิริวาเลนไทน์ รีมาในกล่องนี้ ถัดมาเลยนะครับ เมสยาอาร์มนะ ก็ใช้ได้เมื่อมีมันอยู่บนสนามนะ จ่าย gauge หนึ่งหัก life หนึ่งนะครับ ก็ เลือก dragon หรือมังกรบนสนามไม่เกิน3ใบก็ลบหน้าหลัง 3,000 แล้วลบอีก3ขีดด้วยนะ มันเอาไว้สู้มังกรอะทุกคน อันนี้ด้วย ฮิปทัสนะอิทิสนะครับ จ่าย gauge 1 call Legend Dragon 1ใบจากช่อง drop โดยจ่าย cost นะ แล้วก็ย้ายเป้ามาที่ตัวนั้นด้วย เป็นการ์ดกันนะการ์ดกัน ถัดมาเลย ชามนามนะครับเป็นโล่นะยกเลิกการโจมตีหากจากนั้นหากเรามีดากอสอยู่2ใบหรือมากกว่าก็นำเวทจาก drop 1ใบที่มีคำว่าโล่นะไม่เกิน1ใบขึ้นมือได้ด้วยนะ เป็นโล่ที่หยิบโล่ได้ ถัดมาเลยนี่คือทาราบูลูซีนะครับตัวนี้นะ ดากอสมีดากอสและ legend อยู่ในสนามนะ เลเจนด์ดากอนนะเลือกอย่างหนึ่งนะครับนำ monster คู่แข่งกลับขึ้นมือได้นะ ตามจำนวนช่อง buddy zone นะแล้วก็ยกเลิกความสามารถของ monster ทุกใบ นะครับไม่เกินจำนวนใน buddy zone อีกแล้วนะมี buddy zone เป็นหลัก <coughs> ถัดมาเลยเป็นการชี้นำครั้งใหญ่นะครับคีฟุนะครับจ่าย gauge หนึ่งหักเลือดหนึ่งนะเลือกอย่างหนึ่งคือ stand ดากอสตามจำนวน buddy zone นะหรือ rest คู่แข่งตามจำนวน buddy zone อีกแล้ว นะครับ โอเค มันเต็มสนามอ่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเคลียร์นิดนึงนะพอดีมันเต็มสนามจริงๆนะครับอ่ะเอาตามนี้ก่อนดูภาพกันชัดๆกันเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเคลียร์สักนิดนึง <coughs> การ์ดเยอะทุกคนในกล่องเนี้ย legend ค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะว่า มันไม่ได้ออกมาสักพักแล้วพอมันออกมันก็เลยตุ้มตามเลยนะครับใครที่รอเมไซยาอาร์มอยู่ก็ได้เล่นแล้วนะปราบมังกรที่เขาเรียกกัน ส่วนเลเจนด์ดราก้อนก็มี buddy ตัวใหญ่นะ3 buddy ตัวใหญ่ ที่มาเป็นรา นะครับส่วนทัพสวรรค์นี่ก็เสริมแรงบุกนะ เสริมการ์ดฟาร์มด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ ตัวทัพสวรรค์นี่ก็น่ากลับมาเล่นนะก็อยู่ที่น้องๆนะครับว่าอยากเล่น แบบไหนนะครับในกล่องนี้เนี่ยก็ค่อนข้างคุ้มซื้อ4กล่องก็เล่นเมสยาอาร์มได้เลยนะ มาดูใบถัดไปนะทุกคนไม่ช้า <coughs> คมดาบแห่งความมุ่งมั่นนะก็ มันบอกว่านำการนี้เข้าสู่ soul item เมสยาอาร์มบนสนามได้นะหากการนี้อยู่ ใน soul ของเมสยาอาร์มการ์ดทุกใบใน soul จะไม่ถูกยกเลิกนะแล้วก็เคาน์เตอร์ด้วยในระหว่าง turn ที่การต่อสู้อะไรอะในระหว่างการต่อสู้ที่พลังชีวิตของเราถูกโจมตีหากการนี้อยู่ในโซนของเมสยาอาร์มในโซนของเมสยาอาร์มนะจ่ายหนึ่ง gauge ยกเลิกการโจมตีนั้นได้นะ ก็ถือว่าเก่งนะครับกับใบนี้ โอเคมาดูใบถัดไปนี่มาแล้วเมสยาอาร์มซิกเบดนะตัวนี้เป็นตัวใช้นะครับตี 30,000 นะ3 cri นะครับนำเนี่ยเห็นไหม protection นะครับ to guard และศาสตร์รีชนแกรมนะอย่างละใบนะเข้าสู่ soul แล้วก็จ่าย2 gauge นะเห็นไหมที่มันบอกมีเทคไม่อยู่ใน soul ใน soul อะไรเนี่ยนี่แหละมันดูดเข้านะครับนะแล้วก็จ่าย2 gauge ด้วยเมื่อการที่โจมตียกเลิกความสามารถทั้งหมดของการที่มีคุณลักษณะมังกรนะ แล้วก็1ใบนะแล้วก็นำลงช่อง drop เลยนะเมื่อการที่มีคุณลักษณะมังกรหรือดราก้อนเข้าสู่สนามสามารถทิ้งการ์ด1ใบเพื่อ rest การ์ดนั้นได้มี penetrate triple soulguard นะครับเก่งมาก เริ่มมาแล้วนะ item เมสยาอาร์มนะ นี่ครับแกรมนะครับแกรมที่พูดเมื่อกี้นะครับ <coughs> จ่าย1 gauge นะก็เมสยาอาร์มที่มีการ์ดที่อยู่ใน soul ไม่สามารถถูกทำลายและไม่กลับขึ้นมือด้วยนะครับมีเคาน์เตอร์นะหากการ์ดนี้อยู่ใน soul ของการ์ดบนสนามที่มีคลาสสิกเบลดนะจ่าย1หน่วยเพื่อ stand การ์ดนั้นได้ด้วยนะว้าว ถัดมาครับผม ดาบแห่งมิซาฮะนะครับ ก็เป็นเลเจนด์ดากอนราชาแล้วก็อาวุธด้วยนะ ก็ จ่าย gauge หนึ่งการนี้ตีได้ตีข้ามกลางได้นะครับ เมื่อเริ่ม attack phase ของเราหากเรามีดากอนที่มีชื่อต่างกัน3ใบ ก็การนี้ได้ triple นะ ความเสียหายที่ได้รับความสามารถลดลง1หน่วยด้วยนะ ตามจำนวน ดากอนที่มีชื่อแตกต่างกันบนสนามเรานะ วูโคตรเก่งเลย item ถัดมาครับผมก็เป็นเลเจนด์ดากอนอยู่นะจ่าย gauge หนึ่งก็อันนี้ตีข้ามกลางได้มีเคาน์เตอร์ในบางการโจมตีสามารถจ่าย gauge หนึ่งและทิ้งมือหนึ่งเพื่อยกเลิกการโจมตีนั้นไม่ใช้ <laughs> บอกเลย กากมาก ไปถัดไปนี่ได้ใช้เมสยาอาร์มซิกเซเบอร์นะครับ ก็เลือกเอาว่าจะเล่นร่างไหนนะร่างนี้หรือร่างนี้นะแต่ส่วนใหญ่จะเล่นร่างนั้นนะอ่ะมาดูตรงนี้หน่อย มันบอกว่านำซิกฟลิตแล้วก็บามุงนะบามุงนะครับเข้า soul แล้วจ่าย2 gauge นะเมื่อการนี้โจมตียกเลิกความสามารถดากอนเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็นำลงนะมีเคาน์เตอร์นะ ในคุณลักษณะมังกรแล้วทำการโจมตีใส่เราไม่ใช่เล็กแท็กยกเลิกการโจมตีนั้นได้ด้วยโอ้มีดาบ RC นะครับเป็นดาบ RC เลยเป็นเทส double โซกะ แบบเดียวดาบ RC นะต้องบังคับกดนะถ้าน้องไม่กดเท่ากับน้องไม่ใช้นะจ๊ะ ถ้าน้องไม่กด มองเห็นกันใช่ไหม โอเคต่อเลยแล้วกัน ดาบเล่มใหม่เป็นเบามุงนี่ไงเบามุงหักเลือดหนึ่งนะเพื่อสวมนะเมสยาอาร์มที่มีการ์ดใน soul ไม่สามารถถูกนำกลับขึ้นมือได้นะครับแล้วก็หากการ์ดใน soul นะก็สามารถจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยเพื่องัดได้แค่นั้นเอง นี่อะไรวีเดอร์ซาฮา มาแล้วนะครับเป็นหนังสือนะครับสารนุกรมปีศาจยูนิเดออนนะเมื่อเรามี monster วีเดอร์ซาฮาบนสนามทุกใบบนสนามไม่สามารถถูกทำลายไม่กลับขึ้นมือด้วยความสามารถได้ด้วยนะเมื่อเริ่มต้น phase ทั้งสองฝ่ายหากเรามีวีเดอร์ซาฮาอยู่3ใบก็จั่ว2ใบแล้วก็ทุกใบได้รับ power หน้าหลัง10,000และมี double ด้วย เสริมแรงบวกอะ ไม้ตายสุดเท่ นะครับ ศาสตร์รับพิฆาตมังกรนะเล็กหน้าเฟรม แล้วได้สวมใส่เมสไซยาอาร์มอยู่บนสนามนะแล้วก็ จ่าย2 gauge นะยิง1หน่วยและเพิ่ม1ตามจำนวนมังกรในหลุมนะโคตรแรงแล้วก็ไม่ถูกลดด้วยนะครับ ใครเล่น deck Dragon นี่อาจจะต้องมี หน้าซี่กันบ้างนะเพราะว่า มันยิงแรงอ่ะ ถัดมาเป็นของใช้แล้วรีเวนต์นะครับจ่าย1 gauge call Dragon ที่มีไซส์2ต่ำกว่าจาก drop 1ใบก็เล่นกับเลเจนด์ดากอนก็ได้หรือจะเล่นกับกาก้าก็ได้ เลือกได้เลย ถัดมาครับ Sweet Happy Time นะตัวนี้ก็เป็น เดี๋ยวน่าจะออก my turn มั้งตัวนี้ เดี๋ยวจนจบ turn นี้ monster ทุกใบได้รับ defense -10,000นะ monster ทุกใบบนสนามคู่แข่งนะลบ defense -10,000นะหรือมันบอกว่า monster ทุกใบไม่สามารถถูก rest ได้ด้วยความสามารถนะหรือ monster ทุกใบไม่สามารถถูกยกเลิกได้นะก็แล้วแต่จะใช้นะ ถัดมาครับนี่แหละแผนเด็ด นะการ์ดคอพิเศษจากหลุมนะรีมาให้แล้วในกล่อง มีธงแถมให้1ใบ นะครับ รีตัวเก่ามาให้ด้วยนะนี่ไงปักษายักษ์นะตัวนี้มาจากกองทัพจากพระสายฟ้านะครับนะตัวนี้ก็รีมาให้นะ ดีมาให้น่าสนใจมากๆนะครับไอ้นี่ก็เป็นของใหม่นะอ๋อไม่ใช่ของเก่า Fog of Wither Saha นะเผื่อใครหาไม่ได้นะก็สามารถเอามาใช้ได้นะครับ ตัวนี้นะ นี่ก็ด้วยนะรีมาจาก XBT 04 เหมือนกัน นะครับ นะพูดแห่งเดนโนมนะครับตัวนี้นะ รีมานะนี่การ์ดรีทั้งนั้นเลยนะฮะตัวนี้ก็ ไม้ตายของผู้ที่รีมา พวกนี้คือการ์ดรีหมดเลยนี่เห็นไหม นี่การ์ดรีจากแดนนรกก็มา การ์ดรีรัวๆรีหมดเลยเรียกได้ว่าจากชุดนี้ก็สามารถเล่นวีเดอร์ซาฮาได้เลยนะ ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ ก็สามารถมาจับจองได้นะถ้าซื้อกล่องนี้4กล่องเนี่ยก็ได้วีเดอร์ซาฮาไปเล่นด้วยนะได้เมสไซยาอาร์มนะครับ เลเจนด์ดราก้อนก็ไปซื้อเสริมเอานะฮะเป็นอะไรเดี๋ยวจะเรียงให้แล้วกัน นะถือว่า ใช้ได้นะสำหรับกล่องนี้นะครับไม่แย่นะครับไม่แย่ โอเคก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe VG card shop และ A Capital ด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับเดี๋ยวก่อนมาดูหลังกล่องก่อนมันคือโป๊ะเข้าไปนี่ก็ได้หน้ากล่องนะ <laughs> ไม่หนีไปไหนได้ตัวหน้ากล่องไปนะครับประมาณนี้นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เพื่อเป็นการสนับสนุนในการทำคลิปต่อๆไป สามารถซื้อกล่อง VG card shop หรือเลือกซื้อสินค้าได้ที่ vgcardshop.com